ไหนกระต่าย โอ้โห สวัสดีวันลอยกระทงครับพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้เผาถ่านแล้วก็ เสียดายผมลืม ถ่ายตอนที่ ท่านเปาบุญจินมานะครับ ไอเขาเรียกอะไรสุริยุปราคาเหรอ นะพี่อยากจะมา ซูมดูพระจันทร์ให้พี่น้องได้เห็นชัดๆเลยนะครับ เอ่อ มันอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ มือ ไม่ได้มีขากล้อง เอาละมาดูกระต่ายกัน โฟกัส โฟกัสช้าหนึ่งนะครับ อ่าได้แล้ว ไหนกระต่าย โอ้โห เห็นหลุมเลยฮะ นี่ครับคือพระจันทร์ สวยงาม นะผมไม่ชอบมานั่งส่องดูพระจันทร์นี้นะครับบางที ใช้กล้อง Panasonic เอส สามร้อย นะครับ ถ้าใครถามใครสงสัยก็ ตัวสองร้อยก็โอเคแล้วแต่ว่าตัวสามร้อยนี่จะจะโอเคกว่า โอ้โหแสงจ้ามาก พระจันทร์เรานะครับ อุ้ย นี่ฮะ พยายามจับมือนิ่งนะครับ ให้เต็มจอหน่อย นี่นะ จะได้ถ่ายไม่ทันตอน มันมาครึ่งดวงนะครับ ลืมลืมลืมเผาถ่านอยู่ โอ้พี่น้องครับผมเห็นกระต่ายวิ่งครับพี่น้อง เปล่ามือสั่น ไหนกระต่าย ผมไปส่องดูดาวนะครับมีดาว กี่ดวงเนี่ย ดาวตรงนู้นจะออกสีแดงหน่อยนะครับ ไกลไป เดี๋ยวรอโฟกัสนิดนึงนะครับ พยายามมันไกลอยู่อันนี้ไง โฟกัสแล้ว ไปได้แค่ไหน โอเคเอาภาพพระจันทร์สวยๆมาฝากเท่านี้กันครับผมพี่น้อง